สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ มาเจอกับผมอีกแล้ว ข้างหลังผมนี่เห็นไหมครับอะไร เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เออ นี่นะครับอ่า มันก็คือ ปลาบู่นี่เองนะครับข้างหลังผมนี่ อ่าตัวนี้จะต้องโดนผมจัดแน่ๆเลยเป็นเมนูวันนี้เลยนะครับปลาบู่ตัวนี้ ผมเตรียมไว้ละรอใส่ตู้ปลาไว้เออผมได้มาเมื่อตอนเช้านะครับแล้วก็เอามาใส่ ตู้ปลาไว้สำหรับกับข้าวมื้อเย็นนะครับเป็นๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ผมจะทำปลาบู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปลาบู่ตัวนี้จะทำอะไรคอยติดตามกันแล้วกัน ไปดูไป อันนี้เลยนะครับปลาบู่เราฮ่า เดี๋ยวเจอกัน ปลาบู่เรานะครับเดี๋ยวเจอกัน เรียบร้อยแล้วนะครับทำผมทำเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดูเราก็จะไปนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เตรียมซึ้งไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานึ่งกันเลย โอ้ร้อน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 มาก ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเดี๋ยวสิบห้านาทีแรกเราดูก่อน แล้วก็ถ้าเนื้อโอเคแล้วอะไรสุกเรียบร้อยแล้วเราก็เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มาดูกันนะครับอ่าได้เวลาแล้ว ดูนะครับ โทรศัพท์เป็นฝ้าเลย โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอด แหมเรามาดูกันเลยครับอ๋อ ดูเนื้อนะครับขาวจั๊ว แบบ เนื้อมันปริมันแตกแบบ ผมอยากจะบอกเลยไม่ไม่ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรครับดูเลยเนื้อขาวจั๊วมากเลย โอ้ ที่สุดเลยดูครับ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูน้ำราดกันนะครับทำยังไง เดี๋ยวเรามาทำ น้ำซอสกันนะครับ ซีอิ๊วซีอิ๊ว ใส่นี่เลย ใส่ซีอิ๊วลงไป ซีอิ๊วก่อน ใส่ตามชอบนะครับ อยากได้เค็มใส่เค็ม อยากได้จืดหน่อยก็ใส่ให้น้อยหน่อย อ่าได้ละแล้วก็ใส่น้ำมันงา อ่า คลุกให้เข้ากันหน่อย อืม ใครชอบซีอิ๊วสูตรไหนอะไรก็ตามแต่เลยนะครับ อันนี้ มันมันเค็มไปหน่อย ผมก็จะตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง อืม ผมก็จะตัดตัดตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ อืมโอเคละ เราก็ นี่นะครับ อ่า เราก็เอามาราด นี่เลยเอามาราด ราดตัวปลานะครับ โอ้ โอ้ย เสร็จแล้วเราก็ปิด เดี๋ยว เราก็ปิดอีกรอบนึง ปิดนี่นะครับปิดอีกรอบนึง รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า พอ ใส่ได้ที่ละสัก นาทีสองนาทีนะครับ แล้วเราก็ใส่นี่ ผักเลยครับโรยไป นี่เลย โรยลงไป นี่เลยปุ๊บ แล้วก็ตามด้วย ใช่แล้วก็ตามด้วย อันนี้เลย อ๋อ แล้วก็ ปิดครับอ่า ดับไฟรอพออันนี้ให้ให้ความร้อนมันระอุอยู่ข้างใน นี่นี่ในขณะที่ผมนึ่งปลาบู่ไปด้วยนะนี่ข้างล่าง นี่ข้างล่างผมนึ่งข้าวเองด้วยนะเห็นว่าเออไม่เสียหายนี่ทำเองนะทำเองนะนี่นี่นึ่งข้าวไปด้วย เปิดมาดูว่าเป็นไงเป็นไง มันก็จะสลดแบบสุกเป็นไงนะเป็นไงอ่ะเออเยี่ยมเยี่ยมเออ อันนี้ เราเสร็จแล้วมาดูชมหน้ากันครับโอ้โหเป็นไง โอ้โห ดูนะครับ ชมหน้า ปลาบู่ นึ่งซีอิ๊ว หน้าเป็นไงครับ โดนไหมโดนไหม เอาขึ้นมาเลยโอ้โหหอมมาก เสร็จแล้วนะครับ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับนี่เลยรูปร่างหน้าตา หน้าแดกอย่างมากน่ากินอย่างมากเลยนะครับอันนี้เลย โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ จุ๊จุ๊ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปหน้า อร่อย